เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะถ้าหากเรากำลังดูทีวีอยู่คนเดียวแล้วอยู่ๆเนี่ยทีวีมันกลายเป็นสีขาวดำซ่าๆก่อนที่จะมีหน้าอะไรหลอนๆโผล่ขึ้นมาแบบไม่มีคำอธิบายซึ่งหน้านั้นเนี่ยมันไม่พูดไม่มีเสียงอะไรเลยแต่แต่ยืนโยกเยกโบกไปมาแล้วมันก็จบลงด้วยการตีดากโชว์ให้เราดูแล้วก็จากไปฮะ เรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในประสบการณ์หลอนๆแต่เกิดขึ้นจริงของรายการทีวีต่างๆที่ถูกคั่นกลางด้วยเรื่องราวที่ทำให้เราต้องร้องหนานี่กันนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็หลอนขนาดที่ว่าหาคำตอบไม่ได้เลยจนถึงทุกวันนี้นะครับเอาเป็นว่าจะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็ไปฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้กันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกนะครับ Disney Channel เมื่อพูดถึง Disney แล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะนึกถึงรายการโชว์ต่างๆที่มันเกี่ยวกับเด็กใช่ไหมครับไม่ว่าจะหนังการ์ตูนหรือว่าสื่อภาพยนตร์อะไรต่างๆที่เราจะสามารถมั่นใจได้ว่าจะเปิดให้คุณลูกๆดูเพื่อฆ่าเวลาแล้วก็เราก็ไปทำงานอะไรสบายใจเฉิบก่อนที่จะกลับมาแล้วพบว่าลูกเรากำลังดูวิดีโอโป้อยู่บนช่อง Disney ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เคยเกิดขึ้นจริงแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวด้วยนะคือเมื่อเวลา เก้าโมงครึ่งของวันอังคารหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปี สองพันเจ็ด นะฮะที่ทาง Disney Channel เนี่ยเขาก็กำลังฉายเรื่อง Handy กับ Mandy อยู่ที่มันจะเป็นการ์ตูนสามมิติซึ่งมีเป้าหมายให้เด็กอายุ สามถึงเจ็ด ขวบดูนะครับแล้วอยู่ๆช่องรายการเนี่ยมันก็เกิดซ่าๆตัดลงไปแล้วก็กลายมาเป็นชายหญิงสองคนกำลังมาเล่นเพลงค้างคาวกินกล้วยกันแบบไม่ได้เซ็นเซอร์ซะอย่างนั้นก็ทำให้ไอ้พ่อแม่ของเด็กหลายๆคนที่นั่งดูนั่นอยู่ด้วยนะครับถึงกับสะดุ้งหยิบรีโมทมาปิดทีวีกันแทบไม่ทันเลยซึ่งไอ้คลิปค้างคาวกินกล้วยเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกเผยแพร่ออกอากาศมาเป็นระยะเวลาต่ออีกหลายนาทีเลยก่อนที่จะถูกเอาลงฮะเพราะว่าทาง Disney Channel เนี่ยรู้ตัวแล้วไปกดปุ่มปิดซะก่อนคือคงอาจจะเกิดจากว่าพ่อแม่ของเด็กเขาโทรไปบอกไปด่ากันนี่แหละครับทำให้ทางบริษัททีวีเมื่อเจอแบบนี้นะครับเขาก็รีบตรวจสอบโดยด่วนไม่รอช้าเลยแล้วก็พบว่ามันเกิดขึ้นมาจากพนักงานบริษัทคนหนึ่งเนี่ยแหละครับที่เกิดอาการเบื่อหรือว่าคงจะไปทะเลาะอะไรกับเจ้านายมาไม่รู้เสร็จแล้วนะครับเขาก็เลยคิดพิเรนโดยการเอาวิดีโอค้างคาวกินกล้วยเนี่ยไปตุเลงตุเลงตุเลงท่ามกลางรายการเด็กทำให้เด็กๆเนี่ยถึงกับตาโตตาแหกเป็นกุ้งยิงกันเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่จัดการกับปัญหาดังกล่าวได้นะครับในเช้าวันต่อมาเนี่ยทางบริษัททีวีก็ออกมาทำการขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่เลย เป็นคำที่บอกประมาณว่าทางเราได้รับทราบปัญหานี้แล้วและได้ทำการแก้ไขโดยด่วนพวกเราต้องขออภัยอย่างสูงสำหรับเรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเมื่อเช้าวานนี้ทว่ามันก็ไม่มีการออกมาบอกนะครับว่าไอ้คนที่เขาทำการสลับเปลี่ยนสัญญาณหรือว่าเอาวิดีโอพิลึกใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นใครแล้วพวกเขาได้รับการลงโทษยังไง ซึ่งความเสียหายในครั้งนี้นะครับมันได้สร้างความไม่พอใจให้กับเด็กๆต่ำขวบหลายคนมาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่รายการโปรดของเขาต้องมาถูกคั่นด้วยวิดีโอพิสดารอะไรแบบนี้นะครับ แต่เป็นเพราะว่าพ่อแม่ของเด็กๆพวกนี้ฮะเขาเปิดทีวีทิ้งไว้เด็กๆเขานั่งดู เสร็จแล้วพอเดินกลับมาเนี่ยก็ดันมาแจ็คพอตเจอกับไอ้ช่วงที่ทีวีมันกำลังฉายผู้หญิงผู้ชายกำลัง M I C K E Y กันอยู่พอดีเลย พ่อแม่เหล่านั้นก็เลยเข้าใจผิดด่าเด็กกันจนงืดจนหงอยกันไปเลยครับ ทว่าเรื่องนี้มันก็จะไม่ใช่ครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่าต่อมาอีกในปี สองพันสิบสอง เนี่ย ขณะที่ Disney Channel กำลังทำการฉายเรื่อง Lilo and Stitch Aloha เพื่อนข้ามจักรวาลอยู่นะครับ มันก็ได้เกิดเรื่องที่ไม่หาข้ามทีวีอีกแล้ว คืออยู่ๆเนี่ยรายการหน้าจอทีวีมันก็ดับไปสักพัก ก่อนที่จะมีข้อความขึ้นมาว่าการออกอากาศนี้กำลังถูกทำการรบกวน และข้อความนั้นก็หายไป ปรากฏเป็นภาพของชายหญิงที่เริ่มเอาตัวมาแบบดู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 กันนะฮะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับบอกเลยว่ามันยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้ตัวคนร้ายที่เอาวิดีโอสลับสับเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นใครฮะ แต่ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องอะไรที่กลับตาลปัตรกันหน่อยดีกว่า กับช่องของ Playboy ฮะช่องทีวีที่ไม่น่าจะมีผู้ใหญ่คนไหนอยากจะเอามาเปิดให้ลูกๆของพวกเขาได้ดูกันนะครับ เพราะว่าเนื้อหานี้เนี่ยมันจะเหมาะกับการเอาไว้ฉายในตอนดึกซะมากกว่า แล้วก็ต้องหรี่เสียงเบาๆด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะมีเสียง เล็ดลอดออกมาอยู่บ่อยๆก็ได้ ทว่าในคืนวันที่ เก้า กันยายนของปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะฮะ มันก็มีเรื่องที่ทำให้ผู้ใหญ่หลายๆคนเนี่ยถึงกับต้องตะลึงจนมะเขือม่วงมะเขือเผาเหี่ยวลงกันเลย เพราะว่าอยู่ๆนะครับรายการทีวีของช่องนั้นเนี่ยมันก็ถูกตัดฉากเป็นสีดำครับ ก่อนที่จะมีข้อความโผล่ขึ้นมาว่าจงระลึกถึงวันสบาโตที่เป็นวันบริสุทธิ์ เพราะว่าสบาโตนั้นเป็นวันแห่งพระเจ้า จงกลับใจเสียใหม่ เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์กำลังจะมาถึงแล้ว ซึ่งข้อความทั้งสองนี้นะครับมันเป็นข้อความที่มาจากพระคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์นะฮะที่จะสื่อบอกว่าคนทั้งหลายแหล่ที่กำลังกำอะไรอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยกรุณาวางไว้เสียเถอะแล้วก็หันมาหาพระผู้เป็นเจ้าแต่ยังนึกอารมณ์ไม่ออกก็ให้นึกถึงเวลาที่เรากำลังดูหนังพิสดารอะไรอยู่แล้วอยู่ๆมีศีลข้อสามโป๊ะมากลางหน้าจอนั่นแหละครับนั่นแหละฮะทางช่อง Playboy กับคนที่ดูอยู่เนี่ยก็ถึงกับไม่พอใจเลยแสวงหาว่าอีบักปลวกหน้าไหนไม่ได้ทำสิ่งนี้ซึ่งก็ต้องใช้เวลานานกว่าสามปีเลยนะครับก่อนที่จะสาวไปถึงต้นตอได้ นั่นก็คือชายคนหนึ่งที่เขามีชื่อว่าโทมัสเฮนีฮะ ที่เฮียแกเนี่ยเป็นคนที่ทำงานอยู่ช่องโทรทัศน์ของคริสเตียนอันหนึ่งครับซึ่งอยากจะช่วยให้มนุษย์โลกได้เห็นทางสว่างทุกคนเฮียก็เลยได้ไปเบิกเนตรทุกคนโดยการเอาข้อความพระคัมภีร์เนี่ยไปโป๊กลงช่องรายการทีวีปลุกใจเสือป่าเลยทว่าก็เป็นเฮียโทมัสเองเนี่ยแหละครับที่ต้องตาสว่างไปเลยเพราะว่าไอ้ผู้เสียหายนี้เนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้องกันทำให้โทมัสนะครับต้องโดนปรับเป็นเงินประมาณ สามหมื่น บาทไทย พร้อมกับควบคุมความประพฤติแล้วก็ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมอีกเป็นเวลากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องพวกนี้นะครับถ้ามองผ่านๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องฮาๆไม่ได้สร้างความหนักใจอะไรเท่ากับเรื่องต่อมาหรอกนะฮะที่มันได้บอกถึงสัญญาณโลกที่จะถูกทำลายล้างครับโดยมันจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับโชว์ทีวีพาโนรามาอันหนึ่งในประเทศเช็กนะครับซึ่งไอทีวีตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ทีวีที่แบบดูเพื่อสนุกสุขสันต์อะไรหรอกแต่จะเป็นทีวีสำหรับคนที่อยากไปเที่ยวอยากดูวิวสวยๆฮะแต่ว่าออกจากบ้านไม่ได้เขาเนี่ยก็เลยมีการติดกล้องเอาไว้ตามสถานที่สวยๆต่างๆเพื่อถ่ายวิวสดๆในที่นั้นให้ดูซึ่งหลายๆที่ในยุโรปก็ได้มีการทำแบบนี้นะครับแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็สามารถหาดูได้ตามเน็ตแล้วด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนอยากมายุโรปแต่ว่ามีงบไม่พอนะครับเอาเป็นว่าภาพในกล้องเนี่ยมันก็จะเป็นภาพแพนซ้ายแพนขวาไปมาในสภาพทุ่งหญ้าสีเขียวสวยงามครับก่อนที่ทันใดนั้นนะครับมันจะมีแสงขาวๆขึ้นมาแล้วก็ตูมเต็มหน้าจอกล้องเลยครับสั่นแบบกล้องควบคุมไม่ได้ก่อนที่แสงขาวจ้านั้นนะครับจะค่อยๆแวบหายไปโผล่ให้เห็นเป็นภาพเปลวไฟอันห่างไกลรูปดอกเห็ดฟุ้งกระจายขึ้นเต็มท้องฟ้าเลยซึ่งไอ้ควันเห็ดนี่นะครับมันจะเป็นอะไรไม่ได้เลยนอกจากระเบิดปรมาณู ทำให้ผู้คนที่ดูอยู่ในตอนนั้นกว่าหลายพันคนนะครับถึงกับตกใจมากว่าเฮ้ยมันจะมีสงครามโลกอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอก็ตื่นเต้นนานาครับจนกระทั่งพบว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแค่การแกล้งกันของกลุ่มแฮกเกอร์มือดีกลุ่มหนึ่งที่เขาได้ทำภาพ ซี จี ตัดต่อซะเนียนเลยฮะก่อนที่จะมาขโมยสัญญาณทีวีแล้วก็เอายัดไอ้ footage ที่เขาได้ตัดต่อเนี่ยใส่ลงไปทำให้คนสะดุ้งตุ้งแช่กันเป็นแถบ ซึ่งพอถูกจับได้นะครับพวกเขาก็บอกไปว่าที่เขาทำเช่นนี้เนี่ยเพราะต้องการจะแสดงให้สังคมเห็นว่าการที่จะแฮ็กเข้าไปในระบบที่ไม่มีการปกป้องแบบนี้เนี่ยมันทำได้ง่ายปานไหนแต่ยังไงก็เถอะครับเขาก็โดนปรับลงโทษไปตามฟอร์มซึ่งมันก็น่าคิดนะว่าโลกเราทุกวันนี้เนี่ยมันก็น่ากลัวเนอะคือถ้าหากใครสักคนตัดต่อภาพอะไรเนียนๆแบบนี้แล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองแล้วก็ไปหลอกคนทั้งโลกว่าโลกจะแตกอะไรนะครับ มันจะสร้างความปั่นป่วนให้ได้ขนาดไหนเคยคิดบ้างไหมฮะทว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นครับคือหลังจากที่เขาถูกจับไปแล้วนะครับมันก็มีประเด็นที่งงๆเกิดขึ้นมาคือไอ้ผลงานที่ทางแฮกเกอร์เขาได้สร้าง ซี จี ระเบิดนะครับมันก็ได้ไปถูกใจถูกตากับทางทีมกองประกวดอาร์ตฮะที่เขาได้เรียกไอ้แฮกเกอร์เหล่านี้เนี่ยมารับรางวัลจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของเช็กไปเลยคือตัดต่อเนียนว่างั้นเถอะทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันกับอีกหนึ่งประเทศที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งด้านการบล็อกข้อมูลต่างๆไม่ออกไปสู่สื่อกันมากที่สุดดีกว่านั่นก็คือพี่จีนฮะที่ถ้าหากมีอะไรผิดใจรัฐบาลหน่อยแล้วก็เรื่องเหล่านั้นก็จะโดนบล็อกแบบแหลกลานเลยคือแอดมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นคนจีนนะครับที่แอดถามว่าถ้าหากเราเป็นคนจีนแล้วไปโพสต์อะไรที่แบบกระตุกหนวดรัฐบาลแบบนี้ไปด่าว่าอะไรเขาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนมันก็ตอบว่าวันต่อมานะฮะก็ไม่ต้องกลัวมันจะมีตำรวจมาถึงบ้านคุณเลยแล้วเขาก็จะให้ทางเลือกเราสองอย่างก็คือหนึ่งออกจากประเทศนี้ไปซะหรือว่าสองจะอยู่ในประเทศนี้ต่อไปได้แต่ว่าคุณจะไม่มีตัวตนในประเทศนี้อีกต่อไป คือก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะไปลบรายชื่อหรือว่าอะไรเรานะฮะ แต่เอาเป็นว่าประเทศเขานี่ก็ค่อนข้างโหดมากเลยทีเดียว คือทำการบล็อกการห้ามอะไรทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าสี่เท้าก็ยังพลาดพี่จีนก็ต้องรู้จักพลั้งบ้างแหละครับ ก็คือในวันหนึ่งในเดือนสิงหาคมของปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ผู้คนทางแถบเวินโจวของเมืองจีนทางตอนใต้นะครับ เขาก็พบกับความผิดปกติอะไรของทีวีเขา คืออยู่ๆนะครับ รายการเนี่ยมันก็ถูกขัดขึ้นมา แล้วก็มีข้อความแปลกๆโผล่มายังหน้าจอทีวีเต็มเลยครับ ซึ่งจะเป็นข้อความประมาณด่าแล้วก็ต่อต้านรัฐบาลบนให้เปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรแบบนี้บ้าง เป็นระยะเวลาเพียงประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ แต่ก็เป็น สิบ นาทีที่กระตุกหนวดรัฐบาลได้อย่างแรงเลยทีเดียว เพราะว่ามันได้รวบรวมภาพของเหตุการณ์สำคัญต่างๆ ที่รัฐบาลจีนไม่อยากจะให้คนได้จดจำนะครับ อย่างเช่นภาพของแทงค์แมนซึ่งภาพนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ของชายเสื้อขาวนิรนามคนหนึ่ง ที่เขาได้ไปหยุดการประท้วงของรัฐบาลที่เอารถถังเข้ามาถล่มกรุงโดยการเอาตัวเขาเนี่ยครับเข้าไปขวางหน้ารถถังเลย หลังจากนั้นนะครับก็ทำการปีนขึ้นไปบนรถถังฮะทำให้คนในรถถังเนี่ยต้องเปิดรถออกมาแล้วก็มาคุยคุยพร้อมกับไล่ชายคนนั้นให้ไป แต่ว่าไม่วายครับชายคนนั้นพอลงมาจากรถถังเสร็จก็ยังมายืนขวางเขาอยู่ทำให้เหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นที่จดจำของประวัติศาสตร์เลย เนื่องจากว่ามันเป็นหนึ่งในช่วงของประวัติศาสตร์การประท้วงที่เทียนอันเหมินในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ที่มันจะมีการนองเลือดกันจากการปะทะกันของนักศึกษาและก็รัฐบาลเนี่ยแหละ นอกจากนั้นในช่วงการขัดจังหวะของทีวีนะครับ มันก็ยังจะได้มีบางเรื่องที่สามารถเชื่อมโยงไปสู่ลัทธิฝ่าหลุนต้าฝ่า หรือว่าฝ่าหลุนกง ซึ่งก็เป็นหนึ่งในลัทธิที่เขาจะสอนให้คนฝึกจิตฝึกใจฝึกสมาธิ แล้วก็ฝึกลมปราณตัวเองอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าได้ถูกแบนไปก่อนหน้านี้ คือไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลเขากลัวว่าคนจะมารวมพลังปล่อยคลื่นเต่าอะไรกันใส่หรอกนะ แต่เพราะว่ามันมีข่าวลือครับว่าไอ้ลัทธินี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังที่แบบไม่ชอบมาพากลอย่างเช่นจะคอยแอบมาแทรกแซงรัฐบาลอยู่โดยการใช้ศาสนาบังหน้าอะไรแบบนี้ เพราะว่าหลังจากที่สัญญาณทีวีได้กลับมาเป็นปกตินะครับ ก็ไม่มีใครรับรู้เลยว่าไอ้คนที่ขโมยสัญญาณทีวีไปเนี่ยเขาเป็นใครและเขาทำไปเพื่ออะไร แต่คาดว่าถ้าโดนจับได้นี่ก็น่าจะเละไม่เหลือซาก และเรื่องสุดท้ายนะฮะเราก็มาต่ออะไรกันกับเรื่องหลอนๆกันหน่อยดีกว่า ที่มันจะเป็นตำนานเมืองเมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ คือเหตุการณ์การขโมยสัญญาณทีวีที่มีชื่อว่า มิสเตอร์ max headroom ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับ โดยเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าในระหว่างที่รายการทีวีกำลังฉายถ่ายทอดสดการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลอยู่นะครับ รายการมันก็ได้ถูกคั่นครับ แล้วก็ตัดไปที่ภาพของหน้าชายผู้หนึ่ง ที่แอดเชื่อว่าถ้าใครที่ดูทีวีอยู่ในตอนเดียวตอนกลางคืนตอนนั้นเนี่ยคงต้องมีอาการเกร็งกล้ามด่ากันมั่งแหละ เพราะว่ามันเป็นหน้าของชายแปลกๆที่มีผมสีทองใส่แว่นสีดำแล้วก็ยิ้มแสยะกว้างๆนะครับ ทว่าผิวหนังของชายผู้นั้นเนี่ยมันดูเป็นพลาสติกมาก แล้วเขาก็ได้ทำการโยกย้ายส่ายไปมาท่ามกลางพื้นหลังที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นเส้นขีดขีดสะกดจิตอะไรบางอย่างประมาณ สิบสาม วินะครับ ซึ่งในช่วงที่มันโผล่มาในทีวีเนี่ยชายคนนั้นไม่ได้พูดอะไรเลยครับ ปล่อยให้ไอ้เสียงเบื้องหลังที่มันหลอนๆเนี่ยแล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งพอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ต้นสังกัดเนี่ยก็พากันเดือดร้อนกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นมีใครมาทำบ้าอะไรในห้องส่งงั้นเลยก็ไปควานหาเจ้าตัวครับ แต่ว่าไม่เจอครับ เพราะเหมือนกับว่าไอ้คนที่ขโมยสัญญาณนะครับมันจะมาจากข้างนอกสถานี ทางบริษัททีวีก็เลยได้ทำการรีเซ็ตสัญญาณใหม่ฮะแล้วก็ได้แก้ไขได้รอบหนึ่ง แต่ถ้าว่า สอง ชั่วโมงหลังจากที่ได้เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับไออาการผิดปกตินี้เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาอีกแล้ว มาในช่วงที่เขากำลังฉายซีรีส์ดังในตอนดึกอยู่ หน้าตาชายพลาสติกคนนี้นะครับก็โผล่ขึ้นมาโยกเยกไปมาเหมือนเดิมเลย และครานี้เนี่ยเขาก็พูดได้ด้วยครับ ซึ่งจะเป็นน้ำเสียงเหมือนกับใช้หุ่นยนต์อะไรพูดสักอย่างเป็นข้อความหยาบๆที่แอดจะขอข้ามไปก็แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็หยิบกระป๋องโค้กขึ้นมาแล้วก็พูดสโลแกนของโค้กก่อนที่จะโชว์นิ้วกลางผางออกสื่อ ซึ่งไอการขโมยสัญญาณไปครั้งนี้นะครับมันก็ไม่มีใครสามารถแก้ไขได้เหมือนครั้งที่แล้วเลย เพราะว่าสถานีโทรทัศน์เขาได้ปิดไปหมดแล้วไอคนที่อยู่ในสถานีเนี่ยเขากลับบ้านไปครับทำให้ผู้คนที่อยู่หน้าจอทีวีนะครับต้องมางงว่าไอ้หมอนี่มันเป็นใครก็งงกันงึดไปทั้งคืนเลย คือจากบันทึกของผู้พบเห็นนะครับบ้างก็บอกโมโห แต่บ้างก็บอกขำดีฮะและรายการนี้เนี่ยก็จบลงด้วยการที่ชายแปลกหน้าพลาสติกคนนี้นะครับมันได้ยืนหันตูดให้กล้องแล้วก็ถลกดากออกกล้องเลย หลังจากนั้นก็ให้คนมาตีตูดมันแล้วภาพก็ตัดปิดไป ซึ่งถ้าใครสงสัยว่าไอตัวหัวพลาสติกนี่มันคืออะไรนะฮะแอดก็ลองไปหาข้อมูลมาให้แล้ว คือมันจะเป็นหนึ่งในตัวละครหุ่นยนต์ที่เขาจะใช้โชว์ความสามารถทาง เอ ไอ ในการที่แบบจะเอา robot มาพูดนู่นพูดดี้ได้นะครับ เป็นรายการที่มีชื่อว่า max headroom ซึ่งออกฉายในปี หนึ่งเก้าแปดห้า แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่คนเขาได้มาขโมยสัญญาเลยนะครับ คือไอรายการนี้เนี่ยมันคงจะเป็นแค่แรงบันดาลใจให้คนที่ลักพาสัญญาณไปเขาแบบเอาไปใส่แล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ตัวละครนี้เนี่ยมันดูหลอนๆโรคจิตแทน เอาเป็นว่ากลับมาที่บริษัททีวีกันต่อดีกว่า ซึ่งเมื่อรุ่งเช้ามาถึงนะครับ แน่นอนนะว่าคนในสำนักทีวีเนี่ยก็ต้องไม่พอใจอย่างมาก ก็ไปสืบเสาะหากันมาว่าอีกใครหน้าไหนนะเป็นคนที่ทำแบบนี้ ขณะที่ว่าเขาเอาตำรวจ เอฟ บี ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากคนร้ายถูกจับตัวได้เนี่ยก็ว่ากันว่าเขาน่าจะถูกปรับเป็นเงินกว่าประมาณ สามแสน บาทไทยเลย หรือไม่ก็โดนจำคุกไม่เกินหนึ่งปีฮะ แต่แอดว่าไอคนนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องรับโทษอะไรหรอก เพราะถึงแม้ว่าเขาจะพลิกแผ่นดินหามาประมาณเกือบ สามสิบ ปีแล้วนะครับ เขาก็ยังหาเจ้าตัวไม่เจอเลย ซึ่งอายุความเนี่ยมันก็น่าจะหมดไปแล้วแหละ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยมีประสบการณ์อะไรหลอนๆแปลกๆที่โผล่ขึ้นมาในขณะที่เรากำลังดูทีวีอยู่หรือเปล่า ซึ่งถ้ามีก็สามารถเม้นต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย